สวัสดีค่ะ เจอกัน EP 3 นะคะ กับรถอีก 2 คันค่ะ คันคลิปนี้นะคะเป็นคันที่5 และ 6 นะคะ ลูกค้า เป็นหัวเมกานะคะ ซีรีส์500 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง JO7C ค่ะ เป็นหัวตอนเดียวนะคะ นี่ค่ะ จะมีรอยบุบมานิดนึงนะคะ ลูกค้า ตรงกระจังหน้านะคะ สร้างเตยเอารถแบตมาให้น้ำเนยสร้างเตยรถแบตมาให้น้ำเนย จักแล้วหาไอ้เนี่ยข้าวเดี๋ยว แม่ค้าจะพาชมนะคะคันนี้ คาซีค่ะ คันนี้นะคะเป็นช่วงล้อนะคะ ช่วงดำมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่แหละค่ะลูกค้า คาซีนะคะ คาซีหน้าเต็มเลยนะคะ ถังน้ำมัน100 ลิตรนะคะ ลูกค้า หลังหัวเก่งนะคะ ชุดเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์รอบช้ามาเลยนะคะ ลูกค้า รอบช้ากับรอบเร็วนะคะ เดี๋ยวลูกค้าบางคนจะว่าโอ้รอบเร็วแล้วทางอู่เราดูแลยังไงให้ลูกค้านะคะ คือเรา ดูแลนะคะ เรารับผิดชอบให้ลูกค้านะคะ ทดรอบนะคะ เฟืองท้ายให้ลูกค้านะคะสำหรับที่เป็นเกียร์รอบเร็วนะคะ เรารับประกันด้วยค่ะลูกค้าเฟืองท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนับจากระยะเวลาที่ลูกค้านะคะ ใช้งาน3 เดือนนะคะ แต่ละ1คันนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ ออกรถกับทางอู่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ คันนี้นะคะมี เบาะกลางมาเลยนะคะนี่แหละค่ะ ปกติก็จะเป็น แค่เก๊ะวางของมานะคะ จะไม่มีตัวเบาะมา คันนี้นะคะ พิเศษมาเลยค่ะ จะเป็นตัวเบาะมาเลยนะคะ3 ชิ้นเลยค่ะ เรียงกันเลยนะคะ คอนโซลค่ะ เฟอร์นิเจอร์ภายในนะคะ ทุกอย่างมาครบนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ แต่ว่าจะขูด เยอะนิดนึงนะคะคันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เราเก็บให้ค่ะ วันที่จองกับวันที่ออกรถลูกค้าแทบจะจำรถตัวเองไม่ได้เลยล่ะค่ะ สวยงามกว่านี้แน่นอนค่ะ แม่ค้ารับประกันได้เลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้ค่ะ ตรงคอนโซลนะคะเดี๋ยวลูกค้าว่าอู้เห็นขูดอย่างเงี้ยกลัวแบบออกรถไปแล้วมันไม่สวย เราเก็บให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล ส่วนพื้นของคันนี้นะคะ จะเป็นหนังค่ะ นี่เลยค่ะ ขาดมานะคะ เราหุ้มให้ใหม่เราเก็บให้ใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องของคันนี้ค่ะ 5 สูบนะคะ JO7C ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องธรรมดานะคะ ใต้หัวเก่งนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้า ดูได้เลยนะคะ เป็นอีกรุ่นค่ะ ลูกค้าจะชอบถามหากันเยอะมากเลยนะคะ รุ่นนี้ ขายดีนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ปกตินะคะ รุ่นนี้แม่ค้าจะเปิดอยู่ที่ 800,000 ถ้วนนะคะ ต่อรองได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสเปค กระบะหรือว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้านะคะ ถ้าจัดเต็มก็เราลดให้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เน้นของแต่งเยอะ หรือจะเป็นสเปคอู่ทั่วไปก็พูดคุยต่อรองราคาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ เสียงเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ค่ะ 200,000 นิดๆนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ท่านใดนะคะ ที่หารุ่นนี้อยู่ แวะมาชมนะคะ มาดูคันจริงได้เลยค่ะ JO7C นะคะ ลูกค้า 175 แรงม้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคัน ที่ 6กันต่อนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูคันที่ 6 กันต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ คันที่ 6 ค่ะ เป็นฮีโน่เมกาเหมือนกันนะคะ ลูกค้า หัวต้นเดียวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง JO8C นะคะ 210 แรงม้าค่ะ คันนี้เป็นเกียร์รอบช้าเหมือนกันนะคะ ความยาวคัสซีนะคะ ประมาณเกือบ 7 เมตรได้นะคะ ลูกค้าถังน้ำมันนี่ค่ะที่ติดมากับรถ 200 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ ช่างของเรายังไม่ได้เก็บของลงนะคะ เบาะยังสวยงามอยู่เลยค่ะ ลูกค้า ไม่มีขาดมาเลยนะคะ ตัวพื้นนะคะ ตัวพรมที่ ติดมานะคะ ไม่มีขาดเหมือนกันนะคะ คอนโซลด้านหน้า ดูเครื่องค่ะลูกค้า 6 สูบนะคะ JO8C ค่ะ210 แรงม้านะคะเป็นเครื่องตัวธรรมดานะคะ ใต้หัวเก๋งนะคะ เสียงเครื่องค่ะ ท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะคะแวะมาชมนะคะมาดูคันจริงได้เลยค่ะที่อู่ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะแม่ค้าเปิดอยู่ที่ 850,000 นะคะ แวะมาพูดคุยต่อรองราคาได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงค่ะจับต้องได้ทุกคันนะคะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดนะคะ จะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกสนะคะทางอู่ของเราก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้านะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะ 086-329-7855 นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะสอบถามเรื่องราคาได้เลยค่ะทางอู่ของเรา ยินดีพูดคุยนะคะให้คำแนะนำ ทุกท่านเลยค่ะ ยังโสดนะคะ ทางอู่ของเรานะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะเข้ามาเพิ่มทุกอาทิตย์นะคะลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะ แม่ค้าขอจบคลิปนี้นะคะ รวมเบ็ดเสร็จนะคะรถที่มาลงใหม่ทั้งหมดนะคะ6คัน หวังว่าคงถูกใจลูกค้าหลายๆท่านนะคะแวะมาชมได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ